อร่อย เลิศรส เต็มรูปแบบ มหกรรมอาหารฮาลาลในห้างใจกลางกรุง กับงานฮาลาลมหานคร สุดยิ่งใหญ่แห่งปี 11 วัน 11 คืน 25 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคมศกนี้ ณ ลานน้ำพุ ชั้น 1 ซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์ ที่พร้อมจะต้อนรับผู้คนเรือนแสน ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินจิตกันไป ฮาลาลมหานคร จัดเต็มกับการเนรมิตจำลองภายในงาน สไตล์อัฟกานิสถาน มัสยิดสีฟ้าแห่งมาซาร์ อี ชารีฟ งานเดียว ครบ จัดเต็ม คัดสรรทุกความอร่อย ทั้งคาว หวาน ของว่าง ไทย และนานาชาติ ยกขบวนร้านเด็ดมาเพียบกว่า 100 เมนู ห้ามพลาด เช็คอิน ฟิน กินสุดมัน 25 พฤศจิกถึง 5 ธันวาคมศกนี้ กับงานฮาลาลมหานคร ณ ลานน้ำพุ ชั้น 1 ซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์ จัดโดย ซีคอนสแควร์ มุสลิมไทยโพสต์ และสมาคมการค้านักธุรกิจไทยมุสลิม